สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักนะครับ ที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube โรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์ของเราเช่นเคยครับ วันนี้ก็พบกับคุณครูพีมนะครับ คุณครูพัฒนันท์ธนสมบัติทิติชัย จะทำการสอนในรายวิชาศิลปะทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง สอง มิติสู่ สาม มิติวันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ในหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะครับ นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของแสงเงากับการสร้างสรรค์ครับตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ สร้างงานทัศนศิลป์จากรูปแบบ สอง มิติเป็น สาม มิติ โดยใช้หลักการของแสงเงาและน้ำหนัก ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสาม เรื่องแสงเงากับการสร้างสรรค์ ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ว่าเรียนแล้วจะได้อะไรกันบ้างนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนอธิบายวิธีการสร้างสรรค์ผลงานแสงเงากับการสร้างสรรค์ได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่สอง นักเรียนวาดภาพจากจินตนาการ โดยใช้แสงเงาได้จุดประสงค์การเรียนรู้ในข้อที่สาม นักเรียนชื่นชมผลงานการวาดภาพจากจินตนาการโดยใช้แสงเงา กิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมคำถามชวนคิดนะครับ นำเข้าสู่บทเรียนกันสักเล็กน้อยนะครับ ไปดูภาพแล้วตอบคำถามกันครับ อ่า ก็เป็นภาพอะไรครับ ภาพนี้เป็นภาพผักก็คือพริกหวานนั่นเอง แล้วก็มะเขือเทศใช่ไหมครับ ให้นักเรียนดูในส่วนของลักษณะของการลงเงาแสงเงาหรือวิธีการนะครับ ในการลงน้ำหนักแสงเงา ภาพที่สองเป็นภาพผลไม้นะครับ เป็นไงครับ เหมือนผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม เหมือนจริงเลยไหม หรือว่ามีการสร้างสรรค์ผสม อ่า แล้วก็ใช้เทคนิควิธีการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกัน สำหรับคำถามชวนคิดในวันนี้นะครับ ก็ถามนักเรียนว่านะครับ จากภาพเนี่ยใช้วิธีการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยวิธีใดบ้าง จากภาพใช้วิธีการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยวิธีใดบ้าง จะสังเกตนะครับได้ว่านะครับภาพเมื่อกี้นี้นะครับที่เราได้ดูกันไปเนาะก็จัดเป็นงานศิลปะที่เป็นการสร้างสรรค์นะครับผลงานโดยการใช้เรื่องของแสงเงานะครับจะใช้ในส่วนของอะไรบ้างครับที่เราเรียนกันไปแล้ว จำได้ไหมเอ่ย การใช้สีระบายลงน้ำหนักแสงเงาใช่ไหมครับอ่าหนึ่งอย่างแล้วมีอะไรอีกครับ การระบายสีอ่อนและสีเข้มใช่ไหมเอ่ยใช่ใช่ไหมครับอ่าสังเกตจะมีการระบายสีอ่อนสีเข้มด้วย และยังมีการระบายสีที่เป็นไงมีน้ำหนักไหมครับลองดูสีสิเอ๊ะมีแดงเข้มๆแดงอ่อนๆใช่ไหมครับอ่าถูกต้องครับสีที่มีน้ำหนักเข้มแล้วก็สีที่มีน้ำหนักอ่อนนั่นเองและที่ขาดไม่ได้เลยเห็นได้ชัดเจนว่ามีการใช้เงาตกกระทบด้วยใช่ไหมครับ พร้อมที่จะเข้าสู่การเรียนในเรื่องแสงเงากับการสร้างสรรค์ผลงานหรือยังครับอ่าไปครับ แสงเงากับการสร้างสรรค์นะครับแสงและเงาเนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในองค์ประกอบภาพ แสงทำให้ภาพดูสว่างโดดเด่นส่วนเงานะครับทำให้ภาพดูมีน้ำหนักเนาะโดยการเปลี่ยนจากรูปสองมิติกลายเป็นรูปอะไรครับกี่มิติครับสามมิตินั่นเองนะครับให้มีความเสมือนจริงนะครับมากยิ่งขึ้น ลักษณะของแสงเงานะครับก็จะแบ่งตามค่าน้ำหนักของแสงที่เกิดขึ้นบนวัตถุ ก็สามารถจำแนกนะครับเป็นลักษณะต่างๆได้นะครับดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ บริเวณแสงสว่างจัดนี่ดูภาพและจุดไฮไลท์นั่นเองนะครับเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสงมากที่สุดนะครับนักเรียนลองมองภาพทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ ตรงที่สว่างที่สุดนั่นแหละครับ ข้อที่สองนะครับบริเวณแสงสว่างเป็นบริเวณที่รับแสง รองลงมาจากแสงสว่างจัดก็คือถัดลงมานิดนึงนะครับถ้าเปรียบเทียบเฉดสีก็จะอยู่ลงมาในเฉดที่หนึ่งกับสองนะครับ และข้อที่สามบริเวณเงาเป็นส่วนที่ไม่ได้รับแสงสว่างนะครับก็จะมีความเข้มลงมานะครับและข้อที่สี่ บริเวณเงาเข้มจัดอ่าเข้มจัดนะเป็นบริเวณที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดแสงมากที่สุด และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าบริเวณเงาตกทอดหรือเงาตกกระทบเห็นไหมครับเป็นบริเวณของพื้นหลังที่เงาของวัตถุทาบลงไปอยู่ภายนอกวัตถุนั่นเองครับ เห็นไหมครับจะอยู่ที่พื้นกับอยู่ที่ผนังครับ อ่าในเมื่อนักเรียนนะครับมีความรู้พื้นฐานเนี่ยนะครับในส่วนของเอ่อและความเข้าใจนะครับในส่วนของการลงน้ำหนักแสงเงาแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนก็สามารถนำความรู้นี้มาประยุกต์สร้างสรรค์ผลงานนะครับทัศนศิลป์นะครับในรูปแบบที่แสดงน้ำหนักแสงเงาเหนือความเป็นจริงได้นะครับก็คือมีความเหนือจริงเนาะอาจจะผิดแปลกไปนะครับเพราะเป็นการสร้างสรรค์นั่นเองนะครับไม่จำเป็นจะต้องเหมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสร้างสรรค์ในลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นการผสมผสานความรู้เดิมกับจินตนาการของตนเอง เพื่อสร้างเป็นผลงานที่มีความสวยงามแปลกใหม่นะครับแล้วเกิดความลงตัวครับ นี่ในภาพก็จะมีตัวอย่างเช่นแบบอันนี้เป็นเทคนิคนะครับที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นเองครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับกิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานแสงเงากับการสร้างสรรค์ศิลปะจากเงาการจัดวางภาพวาดและภาพถ่ายครับ ที่มานะครับจากผลงานศิลปะสุดสร้างสรรค์ของวินเซนต์เบลครับ ก็นักเรียนสามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องปฏิบัติกันเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูแล้วก็ตั้งใจฟังครูพิมพ์อธิบายด้วยนะครับเป็นกิจกรรมสนุกๆเลยวันนี้นะครับแต่ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ด้วย มาดูภาพแรกเอ๊ะเงาเกิดจากอะไรเอ่ย รอบนี้จะไม่ใช่การใช้ดินสอหรืออะไรแรงเงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นการผสมผสานเนาะเป็นการสร้างสรรค์นะครับใช้เงาเกิดจากมืออ่าเป็นเงาตกไปตกกระทบลงไปแล้วก็วาดภาพประกอบอ่ามีอีกอะไรเอ่ย อันนี้เป็นหน้าตาคล้ายๆผลไม้ที่กินแทะไปหมดแล้วนะฮะเอามาวางแล้วก็ให้แหล่งกำเนิดแสงสาดมากลายเป็นน้องนกฮูกโหตาโตอะไรแบบนี้ นะครับส่วนภาพด้านขวาก็จะเป็นน้องแกะจากใบไม้นักเรียนสามารถแหล่งเงาเพิ่มเติมในส่วนของบรรยากาศได้นะครับหรือให้ค่าน้ำหนักในส่วนของเงาตกกระทบอื่นๆได้เพื่อความสวยงามและสมจริงและก็เป็นการสร้างสรรค์ผลงานนะครับอันนี้เป็นน้องเป็ดยางเนาะ วางแล้ว ฉายแสงมาฟึบเงาตกทอดลงไปที่พื้นกลายเป็น อะไรไม่รู้แหละแต่เรามาสร้างสรรค์ใส่จินตนาการเพิ่มเข้าไปกลายเป็นเจ้าหัวขโมยนะหัวขโมยกันขโมยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โหจากนั้นเอาหัวขโมยก็โดนเข้าคุกไปแล้วครับ <laughs> เป็นภาพต่อเนื่องนะฮะ <laughs> นะครับก็เนี่ยครับเป็นการใช้ลักษณะของแสงเงาประกอบกับการสร้างเสริมจินตนาการลงไปส่วนด้านขวาก็จะเป็นโทบาโลนนะห่อช็อกโกแลตนะครับแล้วก็นำมาสร้างสรรค์ในกินช็อกโกแลตมากฟันผุเลยเห็นไหม อันนี้เป็นตัวอย่างของแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำสีฟ้าๆเนี่ยแหละเนาะ เมื่อผ่านแสงขึ้นมาแล้วก็ใส่ภาพประกอบอื่นๆเข้าไปรวมให้เงาด้วยนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะคล้ายอยู่ในหน้าท้องมองท้องทะเลอยู่หรือมองแม่น้ำอยู่อะไรแบบนี้นะครับ นี่เลยมาในส่วนของส้มกันบ้าง ไม่ว่าจะส้มมาแบบเป็นผลหรือจะมาเป็นเปลือกก็ได้นะฮะ อย่างเป็นผลนี้ก็เป็นตัวการ์ตูนนะ ส่วนเป็นเปลือกนี่กลายเป็นน้องหมี อุ้ม อะไรนะฮะ น้ำผึ้งใช่ไหมครับ อ่า ไม่ใช่อุ้มไหปลาร้านะจ๊ะ <laughs> น้ำผึ้งนะครับ <laughs> นะฮะ อ่า ใบไม้ ใบไม้ก็มีเงาแล้วก็สามารถทำเป็นนก นักเรียนก็แต่งเติมเพิ่มในส่วนอื่นๆได้นะครับ แล้วก็สร้างสรรค์จินตนาการจากวัตถุอะไรก็ได้ อุปกรณ์อะไรก็ได้ในการมาวาง แล้วก็ให้เกิดเงานะ เจ้าแรปเตอร์ตัวขวานี่ โอ้โห เล็บยาวเชียว นะจ๊ะ นี่ก็เกิดจากการใช้จินตนาการบวกกับแสงเงานะครับ นักเรียนสามารถตกแต่งบรรยากาศอื่นๆได้นะครับ โดยใช้เรื่องของแสงเงาเข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวไปสรุปบทเรียนกันสักเล็กน้อยครับ สำหรับบทเรียนในวันนี้ในเรื่องของแสงเงากับการสร้างสรรค์นะครับ ก็เป็นการนำความรู้เรื่องแสงเงามาผสมผสานกับจินตนาการนะครับ จะทำให้ผลงานของนักเรียนเนี่ยมีความแปลกใหม่ การสร้างสรรค์ในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการผสมผสานความรู้เดิมของนักเรียนที่มีอยู่แล้วกับจินตนาการของนักเรียนนะครับ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่มีความสวยงามได้อย่างลงตัว นะครับ ก็เลยหากิจกรรมนี้มาให้ทำกันนะครับ สนุกสนุกเนาะ ได้สร้างสรรค์ด้วยฝึกการคิดฝึกการ create เนาะ กิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ โดยใช้ความรู้เรื่องแสงเงากับการสร้างสรรค์ในหัวข้อสร้างสรรค์งานศิลป์จากเงา นักเรียนสามารถเลือกใช้วัสดุหรือสิ่งของชนิดใดก็ได้นะครับ ตามความต้องการและจินตนาการของนักเรียนในการมาเป็นวัตถุต้นกำเนิดของเงานะครับ เช่นเจ้าตัวเป็ดเมื่อกี้นี้ใบไม้เมื่อกี้นี้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะมาดูหน้าตาใบกิจกรรมที่สองกันนะครับ ตีกรอบให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ขนาดหนึ่งเซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเขียนใบกิจกรรมที่สองเรื่องแสงเงากับการสร้างสรรค์นะครับ ให้อยู่ด้านบนข้างบนนู้นเลยนะบนกรอบนะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ หัวข้อสร้างสรรค์งานศิลป์จากเงา มาดูหมายเหตุกันบ้างนะครับ ก็ให้เลือกใช้กระดาษได้นะครับ ในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับ อยู่ที่ว่าภาพที่นักเรียนสร้างสรรค์ออกมาเนี่ย ผลงานของนักเรียนจะมีลักษณะเหมาะกับแนวตั้งหรือแนวนอนเนาะ แล้วก็ควรใช้นะครับไฟฉายหรือแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนะครับ ที่มีความคงที่ของแสงอะเนาะ แสงถ้าเปลี่ยนทิศทางไปบางทีจะทำให้ภาพเราผิดเพี้ยนไปได้นะครับ แล้วก็ให้กำหนดทางทิศทางของแสงได้เลยตามความชอบของนักเรียนนะครับ เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับในการสร้างสรรค์งานได้ตามจินตนาการและความต้องการของนักเรียนเลยก็คือจะหยิบอะไรมานะใช้เป็นต้นกำเนิดเงาก็ได้แล้วแต่นะครับนักเรียนลองหาวัสดุอุปกรณ์ลองหลายๆอย่างแล้วก็ลองสร้างสรรค์จินตนาการเป็นรูปอะไรต่างๆนะครับ นะ create ได้เลยสร้างสรรค์ได้เลยเต็มที่นะครับใส่เงาใส่บรรยากาศรอบๆเนี่ยโดยการใช้ความรู้เรื่องแสงและเงาหรือสองมิติสู่สามมิติที่เราเรียนกันไปแล้วเนี่ยนะครับนำมาใส่ในผลงานชิ้นนี้ประกอบให้เป็นชิ้นงานที่สวยงามแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องที่เราเรียนนะครับ จากนั้นนะครับในขั้นตอนการถ่ายภาพเนาะก็ให้นักเรียนนะครับถ่ายภาพส่งครูพิมพ์ นะครับในลักษณะเดียวกับตัวอย่างที่ผลงานที่เรียนได้รับชมไปแล้วนะครับก็คือให้ติดวัตถุนะวัตถุหรือวัสดุที่นักเรียนนำมาเป็นต้นกำเนิดนะครับของเงาด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายเต็มๆมาเลยนะครับนักเรียนตกแต่งบรรยากาศอื่นๆเพิ่มได้นะครับหรือจะเพิ่มความเข้มความอ่อนในเงานะครับใส่ความเข้มเข้าไปอีกในเงาที่ตกกระทบลงมาเนี่ยแต่รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเข้มอีกหน่อยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับใช้ดินสอนะครับใช้ดินสอหรือจะใช้ปากกานะครับ ได้หมดหรือจะใช้สีไม้นะครับได้หมดเลยนะครับครูพิมพ์ไม่ปิดกั้นเป็นงานสร้างสรรค์เลยนะครับให้นักเรียนใช้ความคิดและจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ แต่ควรเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่ได้เงาที่มีขนาดเหมาะสมเนาะอ่าเท่านั้นยังไม่พอครับวันนี้เรามีแบบทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องสองมิติสู่สามมิติตัวชี้วัดนะครับสร้างงานทัศนศิลป์จากรูปแบบสองมิติเป็นสามมิติโดยใช้หลักการของแสงเงาและน้ำหนัก ให้นักเรียนนะครับใช้กระดาษด้านหลังในสมุดทัศนศิลป์สมุดวาดเขียนนั่นแหละครับใช้ด้านหลังนะครับจะเป็นหน้าไหนก็ได้เนาะแต่ขอเป็นด้านหลังเพื่อความประหยัดนะครับเดี๋ยวหน้าด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้วาดภาพระบายสีกันต่อนะครับอันนี้แบบทดสอบใช้ในด้านหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับวันนี้มีอยู่ด้วยกันสิบข้อนะครับเท่านั้นเองนะครับ สิบข้อนะครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากแน่นอนนะครับอ่ะไปที่ข้อที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวครูพิมพ์อธิบายวิธีการเขียนก่อนนะครับให้นักเรียนนะครับเขียนโจทย์นะครับทุกข้อเลยนะครับสิบข้อเขียนโจทย์ทั้งหมดและ ให้ตอบเฉพาะเขียนตอบตอบเฉพาะตัวเลือกที่นักเรียนเลือกจากนั้นให้เขียนตัวเลือกลงไปด้วยนะครับแต่ถ้าบางตัวเลือกเป็นรูปภาพเนี่ยนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ไม่ต้องวาดลงไปก็ได้นะครับอนุญาตเดี๋ยวครูวินจะบอกเป็นข้อๆเนาะ อ่ะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งครับ ข้อใดเป็นภาพสามมิติ ข้อใดเป็นภาพสามมิติ สมมตินักเรียนเลือกกอไก่นักเรียนก็เขียนตอบตอบตีเส้นแดงสองเส้นนะครับแล้วก็เขียนกอไก่ จุดจากนั้นอย่างนี้วาดง่ายอ่ะรูปสามเหลี่ยมนักเรียนก็อาจจะวาดไว้เล็กๆนะครับก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สองครับ สิ่งใดมีลักษณะเป็นสามมิติ สิ่งใดมีลักษณะเป็นสามมิติ กอไก่ถ้ำที่มองเห็นความลึก ขอไข่ กระดาษวาดเขียนหนึ่งแผ่น คอควาย ภาพถ่ายขนาดสี่คูณหกนิ้ว และงองู ผ้าทอพื้นเมืองหนึ่งผืน ข้อที่สามครับ ข้อใดเป็นภาพสามมิติที่เกิดจากการใช้ปากกาฝนลายเส้น ข้อใดเป็นภาพสามมิติที่เกิดจากการใช้ปากกาฝนลายเส้น ข้อนี้ไม่ต้องวาดภาพประกอบนะครับ ให้นักเรียนเขียนตอบตอบ ตีเส้นแดงสองเส้นและเลือกตัวเลือกใส่ไปได้เลยนะครับ ข้อที่สี่ครับ เงาตกกระทบมีผลต่อภาพอย่างไร เงาตกกระทบมีผลต่อภาพอย่างไร กอไก่ทำให้ภาพมีขนาดใหญ่ขึ้น ขอไข่ทำให้ภาพมีความสว่างมากขึ้น คอควายทำให้ภาพเดียวมองเห็นได้หลายมุม งองูทำให้ภาพมีน้ำหนักสมจริงมากยิ่งขึ้น ข้อที่ห้า ข้อใดเกี่ยวข้องกับภาพนี้ ข้อใดเกี่ยวข้องกับภาพนี้ กอไก่ ลายเส้นในภาพวาดสองมิติ ขอไข่ แสงเงาในภาพทิวทัศน์ คอควาย รูปทรงที่แตกต่าง งองู เงาตกกระทบข้อที่หก จากภาพนี้แสดงให้เห็นว่าแสงส่องมาในทิศทางอย่างไร จากภาพนี้แสดงให้เห็นว่าแสงส่องมาในทิศทางอย่างไร กอไก่ แสงเข้าทางด้านซ้าย ขอไข่ แสงเข้าทางด้านขวา คอควาย แสงเข้าทางด้านบน งองู แสงเข้าทางด้านล่างข้อที่เจ็ด ถ้าต้องการวาดภาพแสดงให้เห็นว่ามีส่วนที่รับแสงน้อย นักเรียนควรทำอย่างไร ถ้าต้องการวาดภาพแสดงให้เห็นว่ามีส่วนที่รับแสงน้อย นักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ระบายด้วยสีขาว ขอไข่ระบายด้วยสีอ่อน คอควายระบายด้วยสีเข้ม งองูระบายหลายๆสีข้อที่แปด ข้อใดเกี่ยวข้องกับภาพนี้ ข้อใดเกี่ยวข้องกับภาพนี้ กอไก่ แสงเงาเหนือความเป็นจริง ขอไข่ น้ำหนักของแสงเงา คอควาย รูปทรงกับแสงเงา งองู เงาตกกระทบ ข้อที่เก้าภาพใดเป็นการประยุกต์ใช้แสงเงาเหนือความเป็นจริง ภาพใดเป็นการประยุกต์ใช้แสงเงาเหนือความเป็นจริง ข้อนี้เขียนตอบตอบแล้วก็ใส่เฉพาะตัวเลือกนะครับ ภาพไม่ต้องวาดนะครับนักเรียน ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สิบ นักเรียนจะพัฒนาภาพวาดของตนเองให้เป็นภาพสามมิติที่สวยงามได้อย่างไร นักเรียนจะพัฒนาภาพวาดของตนเองให้เป็นภาพสามมิติที่สวยงามได้อย่างไร กอไก่ ฝึกการใช้เส้นอย่างถูกต้องและลงน้ำหนักเงาโดยยึดหลักความเป็นจริง ขอไข่ วาดภาพให้องค์ประกอบของภาพมีความสมดุลกันในทุกด้าน คอควาย วาดภาพด้วยดินสอเพียงอย่างเดียวให้ชำนาญ งองู ฝึกการใช้สีหลายๆสีในการวาดภาพ จบแล้วตีเส้นปิดให้ครูพิมพ์นะครับ ทำในหน้าหลังสมุดวาดเขียนนะครับนักเรียน กิจกรรมในวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วครับ ผู้จัดทำนะครับต้องขอขอบคุณสื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษา ดี แอล ที วี มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ผลงานศิลปะของวินเซนต์เบล และสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว สำหรับวันนี้นะครับครูพิมพ์ต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ